สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับ ช่างสมบัติอีกแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้มาจัดหน้าจัดทรง รถ Mercedes-Benz นะครับ ลูกค้าเอาไปเฉี่ยวฟุตบาทมากันชนหลุด เราก็ต้องมาทำการ ซ่อมด่วนนะครับ นี่คือซ่อมด่วน จัดทรงจัดหน้าด่วนภายในหนึ่งชั่วโมง อย่างนี้เราก็ทำให้นะครับ ตามลูกค้าที่ต้องการว่าจะ จอดรถหรือไม่จอดรถ มันก็มีหลายรูปแบบนะครับ ลูกค้าก็บางทีก็ต้องการใช้รถก็ต้องเอารถกลับไปใช้ก่อน เราก็จัดทรงให้ดูสวยงามให้เข้าที่ ให้ไม่น่าเกลียดนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเอารถกลับไปใช้ก่อน อาจจะทำยุ่งยากนิดนึง เพราะว่ารถไม่ได้ทำสีเรายังไม่รู้เลยว่าจะทำชิ้นไหนมั่ง นี่ก็จัดให้เข้ารูปเข้า ทรง เพื่อที่จะให้ลูกค้าเอาไปใช้ งาน ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่และเก่า ช่วยติดตามด้วยนะครับ อย่านี่แหละครับ ออกมาก็จะประมาณนี้ อ่าดูดีหรือเปล่าครับ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องสมบัติเชื้อใจ
ขึ้นหลอดเลยกัน
YouTube Channel นะครับผม